ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ การต่อนกนี่ย่อมมีอุปสรรค นะครับ แต่อุปสรรคครั้งนี้ถือว่า เป็นอุปสรรคที่ <laughs> เกิดขึ้นกับทีมงานเดียวกันนะครับ
ขานะครับ
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปถามดูครับว่าอุปสรรคนั้นคืออะไรนะครับ
ไม่ได้
เอาพ่อวัดสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นไงเซ็งเราใช่ไหมวันนี้
เซ็งเบื่อหน่าย
เป็นอะไร
ชีวิตจะเลิกการต่อนกแล้ว อะไรก็เจอ
<laughs> เป็นอะไรเจออุปสรรคอะไรพ่อวัด
อุปสรรค
ฮะ
เดี๋ยวก็ควายเดี๋ยวก็คน
โอ้คนเลี้ยงควาย
เดี๋ยวก็รถ
โอ้ดูครับพี่น้องจริงๆครับนุ่น ควายประมาณ 5-6 ตัวนะครับ พี่น้องอยู่นี่
เดี๋ยวก็รถไอ้
นี่ครับ จะ ต้องไปไล่เจ้าของใช่ไหมนี่พ่อบัตรต้องไปให้นั่นยังไง ต้องไปว่าให้เจ้าของนี่เนาะ พ่อบัตรเซ็งเลยครับพี่น้องนะ ก็เอ้า เซียนสิทธิ์ เอ้า ไหนว่ามาคนเดียวพ่อบัตรมาต่อคนเดียวใช่ไหมนี่
ตัวคนเดียวจะมีคนอู่หรอวะ
ฮะเอาแล้วเซียนสิทธิ์มายังไงนี่
ควายมาเลี้ยง
ฮะ
มาเลี้ยงควายกวนนก
<laughs> เอาสวัสดีครับเซียนสิทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เอา นี่เหรอคนเลี้ยงควาย
ครับผม
โอ้ยมันทีมงานเดียวกันนะครับพี่น้อง พ่อบัตรเซ็งแล้วตอนนี้ คนหนึ่งต่อนกคนหนึ่งเลี้ยงควาย
เรานกลง
<laughs> ผมว่าอยู่ว่าได้ยินโทรมาบอกว่ามีคนมาเลี้ยงควาย กวนนกไว้อย่างนั้นนะครับก็นึกว่าใครนะครับสุดท้ายก็เป็นเซียนสิทธิ์ นะครับเป็นไงเซียนสิทธิ์ได้ไล่มาตรงนี้ยังไงนี่
ผมมาเลี้ยงแต่วันแล้ว
โอ
มาเลี้ยงหลายวันแล้ว
้มาเลี้ยงหลายวันแล้ว
พ่อบัตรเพิ่งมา
พ่อบัตรเพิ่งมาตรงนี้ นะครับโอ้ ก็ถือว่าโชคดีไปเนาะได้เจอพ่อบัตรแต่พ่อบัตรนี่โชคร้าย <laughs> โชคร้ายนะครับเจอควายของเซียนสิทธิ์
อุตส่า
นะครับนะ
ห์รีบ
อุตส่าห์รีบ
ปลูกมันให้เสร็จ
โอ้ วันนี้
ด้วยจะเอามาต่อนกคนเดียว
ปลูกมันเสร็จพอดีใช่ไหมวันนี้ เมื่อวานนี่เป็นไงทั้งวัน
ทั้งวัน
ปลูกมันทั้งวันเมื่อวานนี่วันนี้ก็เสร็จตอนไหนภาคเช้า
วันนี้ก็เสร็จ ประมาณ เที่ยง
โอ้เสร็จประมาณเที่ยง ก็ออกมารีบมาต่อนกเลย
ออกมาเรียกต่อนกว่าจะดีก็อยู่หมู่สักเหมือนเดิม เซ็งเลย
<laughs> อุปสรรคเป็นใครไม่ได้ครับก็ทีมงานเดียวกันก็ไม่รู้ยังไงนอกจากจะ ล้ม ปันเนาะ
ปันค่าปันทุกตัวนี่
ค่าปันกันว่าจะเอากี่กิโลอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> อ้าวเป็นไงพ่อนกเป็นไงนกพอมีไหม
นกไม่มีอยู่แต่ไม่ขัน ไม่รู้มันเป็นอะไรไม่รู้หนักปากทุกตัวลูกป่า ลูกบ้านก็หนักเหมือนกัน
เหมือนเดิมใช่ไหมคืออากาศวันนี้คืออากาศครึ้ม
เหมือนเดิม คือ
นะครับเมื่อวานนี่แดดนะครับเมื่อวานผมไปต่อที่น้ำพองนี่
มันน่าจะขัน มันน่าจะแดดมันจะขัน
ก็แดดแต่ว่าก็ไม่ขันเหมือนเดิมวันนี้ครึ้ม
ไม่ขันไม่ขัน
ครึ้มก็ไม่ขัน
ยังไงก็ไม่ขัน
แถมมีคนไล่
เป็นอะไรไม่รู้นกนี่
<laughs> ไล่ควายมากวานอีก
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างครบรถ
อุปสรรคทุกรถเลยวันนี้
นะครับ ก็สรุปว่าถ้าเกิดควายของเซียนสิทธิ์เข้าเหยียบพะเนียดนี่เสร็จเลยเนาะเอาเลยเนาะ
มนุษย์ เสร็จเลยเอาไม่เกี่ยวเลยกล้าฟันพูดเลย
<laughs> อย่าเผลอไปเหยียบพะเนียดแล้วกัน
อย่าขึ้นมาเพียรหลวงพ่อ
ถ้าเหยียบพะเนียดนี่จบเลย
มีดมาด้วยอยู่
<laughs> โอ้
มีดก็มา
เป็นไงอุปกรณ์ของอาจารย์ตุ้มใช้ดีไหมพ่อบัตร
ใจดีอยู่
กระเป๋านะครับ
แต่ว่าหลายถุงเกินไป
<laughs> มันเยอะใช่ไหมถุงเยอะเกินไป
เยอะ ไม่รู้อยู่ถุงไหนบ้าง เจอควายไปแล้วเสร็จแน่วันนี้
<laughs> โอเคครับรอลุ้นครับพี่น้องยังได้อีกหนึ่งคอนอยู่นะครับถ้าเกิดเซียนสิทธิ์ ยังอยู่นี่ก็ ไม่น่าจะยังไงก็ยังต้องรออีกครับถ้าเกิดควายของเซียนสิทธิ์เหยียบก็เอาครับ
ก่อนค่ำครับก่อนค่ำ
<laughs> เซียนสิทธิ์เป็นไงวันนี้สะใจไหมวันนี้
โอ้ย
เต็มที่เลยใช่ไหม
ผมเห็นตั้งแต่ไกลแล้วผมเห็นนกแน่นอน
<laughs> ไล่ควายมาเลยใช่ไหม <laughs> เอาโอเคครับพี่น้อง
เออกลางให้น่ะ มันจับมาแล้วว่าไงเนี่ย ไอ้ถือไปนกบ่ปลากัน
<laughs> พี่น้อง เซียนสิทธิ์ตอนนี้ไล่นะครับไล่ให้ไปใส่อีกต้นนึงว่าอย่างนั้นนะครับประบัติก็ไปแล้วครับพี่น้อง
จากนี้เลี้ยงควาย
<laughs> เอาแล้วครับทีนี้ยุ่งกับเซียนนกเลยทีนี้ เพราะว่าคอนเย็นแล้วไงพี่น้องก็เลยต้องย้ายครับอีกคอนหนึ่งคอน5 โมง นะครับตอนนี้ก็ 4:48 นาทีแล้วนะครับก็ ต้องย้ายเพื่อคอน5 โมงครับ ยุ่งยากเลยครับพ่อบัตรวันนี้
ซึ่ง
<laughs> ยังไงพ่อบัตรเป็นไงเหนื่อยแล้วใช่ไหม
เหนื่อย ก็จะกินกล่อมๆคนเดียวยังมีอุปสรรคมาอยู่
ยังมีอุปสรรคไว้ทำเงียบๆใช่ไหมครับผมถึงกับต้อง หอบเลยนะครับ
หอบเลย เมื่อเช้าก็
ย้ายไปไหนทีนี้ย้ายไปไหนขึ้นโคกทีนี้ใช่ไหม
โขกแล้ว เมื่อเช้าก็กำลังนกกำลังเข้ากันก็ไอ้รถไอ้ ทางรถไฟ เขามาถมมันเทพื้น เสา
อ๋อพวกซ่อมทางรถไฟมา
ใบ ก็เบื่ออีก
<laughs> นี่แหละครับผม มันเป็นนั่นอยู่นะ
เข้ามานี่ว่าจะเล่นคนเดียวก็เสียอุปสรรคไม่อีก
มันจะเป็นอย่างนี้แหละพอมีอุปสรรคปุ๊บมันจะทั้งวันแหละวันนั้นน่ะ
อารมณ์เลยเกิด
ไม่รู้เป็นไงก็ นะครับ
บอกว่า
ต้อง
มันได้อยู่ต้องจังหวะมันหน่อยนี้
<laughs> กำลังจะซ่อมเทปครับตอนนี้นกเทปไม่ขัน
มันเป็นค้อน
<laughs>
สั้นตีนปู
เอา เซสีว่าให้ทุบเลยว่าอย่างนั้น
ดอดเดียวจะเนี่ยเลยดังเลย
อะไร ตีมันเรียนต่ำต่ำต่ำ
ก็ได้เวลาที่เซียนสิทธิ์จะ กลับบ้านแล้วเนาะเซียนสิทธิ์
กลับพื้นที่แล้วครับ
สบายใจแล้วนะวันนี้เนาะ
หนึ่งต่อนกคนหนึ่งเลี้ยง
ควายก็กินหญ้าอิ่มเนาะ
ไว้อิ่มแล้ว
คนหนึ่งต่อนก
ควายอิ่มแล้วนะครับ
คนหนึ่งเลี้ยงควายคนหนึ่งต่อนก
<laughs> แต่ว่าคนที่หนักใจคือคนนี้ครับ
ต่อนก
<laughs> ทั้งลุ้นทั้งอะไรอยู่ตอนนี้
เอาควายมาเลี้ยงทับอยู่นี่
นะครับเอาเสร็จไปแล้วเหรอ
ไปครับผม
โอเคครับผมเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
โชคดีโชคดีนะครับผมเจนสิทธิ์ก็มีความสุขดีนะครับเพราะว่า ควายก็ได้กินหญ้าแบบอิ่มหนำสำราญ
คนเจ็บใจก็นั่งอยู่นี่แหละ
<laughs>
ไล่มีสองคนแล้ว
เป็นยังไง ถ้าเจ้าของไม่อยู่เนี่ยเรียบร้อยใช่ไหมพ่อบัตร จะทำยังไงจะ นั่นเลยใช่ไหม
ฆ่ากินเลยฆ่ากินเลย
ฮะ ฆ่ากินเลย
ปาดขาแล้ว ขาหนึ่ง
<laughs> ครับผม
ปาดเอาเนื้อแล้วก็ยัด
ขึ้นรถเลย
แผลไว้ด้วย
<laughs> เอาโอเค ครับก็หลังจากเซียนสิทธิ์นะครับเอานก เลยเอาควายกลับนะครับก็ พอมีนกมานะครับพี่น้อง นะครับพอได้ลุ้นอยู่ตอนนี้ตัวไหนนะพ่อวัดคูอยู่ตอนนี้
กระดิ่ง
เจ้ากระดิ่งใช่ไหม
กระดิ่ง
กระดิ่งทองครับผม นกกระดิ่งนี่คือเจ้ากระดิ่งนี่คือ ขอให้เห็นนะครับรับรองนะครับไม่ทิ้งนกแน่นอนนะครับนกตัวนี้ นะครับใช้ได้เลย ก็ทำผลงานอยู่เรื่อยนะพ่อเนาะสำหรับเจ้ากระดิ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหลักเนาะพ่อเนาะในทีม ของพ่อบัตรนะครับในค่ายของพ่อบัตร นี่ครับนกป่าบินมาแล้วพี่น้องแต่ว่า ไม่สู้ เหมือนผมไปน้ำพองเมื่อวานนี่คล้ายๆกัน
ยากกินยาก
กินยากครับพี่น้อง
เราจะได้ก็ไม่นานหรอก ถ้าเขาจะเข้าเขาไม่เถียงเลยที่เราเหยียบเลย
ครับนั่นแหละมันโดนเนาะมันโดนที่โดนอะไร
บางทีสังเกตดู มีตัวหวงตัวไม่หวง
ครับ ครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วนะครับพี่น้องก็เหมือนเดิมครับนกก็ยังไม่คึกไม่อะไรนะครับ ก็ยังเงียบเหมือนเดิมตั้งแต่ผมมาผมไม่ได้ยินเสียงนกป่าขันเลยสักคำนะครับ ก็พอวัดก็ค่อยๆนะครับทยอย นะครับเอานก นะครับลงแล้วนะครับก็คงจะ ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับผมก็คงจะ
จะไม่เป็นไรเพ
ประมาณนี้
ราะว่าจะกลับบ้าน
นะครับก็เดี๋ยวรอสักหน่อยพี่น้องนะครับเมื่อวานไปทาง นาทามนะครับข้าวก็แทงออกแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวอีกสักประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์นี่นะครับผมพี่น้องนะ บางพื้นที่ก็อาจจะเกี่ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย ว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
แดดอาจจะโดงคุยฝั่งน้องหาน
<laughs> แล้วก็พี่น้อง ก็วันนี้ก็ช่วงนี้มันไม่ใช่ช่วงที่ จะต่อนกได้
วันเราได้เราก็ได
เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าโดนก็โดนนะครับโดนตัวที่มัน
้
คึกนะครับ
แล้วแต่ดวงแต่วันมัน
ก็เป็นธรรมดา ก็แล้วแต่วันแต่ ที่นะครับไม่เหมือนกันนะครับ โอ้ได้ใบอะไรนี่ใบน้ำจ้อยใช่ไหมนี่
จ้อยจ้อย
ครับ
กำลังพอดีเลยใบไม้เดี๋ยวนี้สวย ใส่นกก็เลยสวยเลย
ครับกำลังขึ้นแท่งเขียวๆเนาะเขียวอ่อน
เดี๋ยวนี้ เพราะว่ามันก็ขึ้น
นะครับแต่ว่า
แตกใบ สวยดี
เอาละครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ผมพี่น้อง หลายๆท่านหลายๆสถานที่นะครับ ก็ต่อยากแบบนี้แหละนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะต่อได้ง่าย ๆ นะครับก็กินยากอยู่พี่น้องนะครับ เอา ก็ประมาณนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆ ที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับผมกับพ่อบัตรครับผมไปก่อนครับพ่อบัตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ